E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ปิดท้ายด้วยความคึกคักค่ะเมรอนเมรอนเมรอนเลย มันต้องคึกบ้างป่ะพี่กวาง
อืม ครับ
คุณผู้ฟังแหมก็ตั้งแต่จริง ๆ แล้วชั่วโมงแรกเลยนะคะวันนี้ตั้งแต่บ่ายสามเราก็ค่อนข้างไปทางคึกนะคึกแบบสายร็อกมาพี่กวางวันนี้นะ
ถูกครับ
จริง ๆ ตอนบ่ายสามเนี่ยเราเริ่มจากหายใจแล้วไปต่อเป็นงานจีนี่นะ
อือฮึ ครับ
ร้อยๆใช่ไหมลาบานูหนุ่มฮะต่อกันที่อยู่ตรงนี้นานกว่านี้เกตสึขอไม่มีเธอ ก็งานเดียวกันแต่เป็น Retrospect กับโลมอซอนิกต่อกันที่ลู่วิ่ง Tilly Birds แล้วมาความคาดหวังมีใครล่ะค็อกเทล
อืม
พี่ตูนพี่ปั๊บแล้วปิดท้ายบรรยากาศมันก็เลยทำให้คึกคักช่วงบ่ายถูกไหม
ครับ ครับ
แล้วถามว่าหลังไมค์เราคุยเรื่องอะไรกันคึกคักคึกคักเพราะว่าเมื่อวานคุณเมื่อเช้าคุณผู้ฟังชาวกรีนเวฟส่งมาถามพี่อ้อมรู้เรื่องคนดูดดวงอะไรไหม
อืม ๆ
นี่ก็อะไรวะอะไรวะกับพี่กวงพี่กวงก็เล่าให้ฟังแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนจริงๆค่ะคือเราบังคับให้ใครคิดอะไรเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ได้ถูกไหม
ครับ จริง ๆ อืม ถูกครับ
มันก็เป็นคำใหม่ที่น่าสนใจนะเรื่องดูดดวงอ่ะ
อือฮึ
บางคนก็ถึงไม่ให้บางคนรู้ดวงตัวเองกันเลยไม่บอกวันเดือนปีเกิดกันจริงๆ
อืม
แล้วถามว่าใครเอาไปลงก็วิกิก็แก้กันเองอยู่นั่นน่ะคือเจ้าตัวไม่บอกเคยบอกแล้วก็อาจจะอยากหยุดบอกนี่ก็เอาไปลงบางคนไม่ได้อยากบอกชื่อจริงตัวเอง
อือฮึ
รู้ก็เอาไปลงบางทีเจ้าตัวเขาไม่ได้อยากให้ลงป่ะ
ครับ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ดวงเขาเปรี้ยวเปรี้ยวไปอย่างนั้นเหมือนกันบางทีอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่บางทีมันก็มีประโยชน์
อืม
แต่บางทีมันก็ให้โทษเขาบอกว่ายังไงซะเท่าเท่าที่เคยได้ยินนะแต่อันนี้ก็รู้ต่อๆกันมาสำคัญนะเรื่องเวลาเกิด
อืม
ไม่ให้บอก
อืม
ใช่ไหมเวลาตกฟากถูกปะเขาไม่ให้บอกกันไปเรื่อยหมอดูก็ไม่ให้ดูกันไปเรื่อยแต่ก็ไม่มีใครตอบได้จริงๆเอาเห็นอย่างนี้ก็เคยผ่านหมอดูมาแล้วหลายหมออยู่กันนะ
อืม ครับ
เกิดมาปุ๊บแม่ก็เอาหมอดวงไปดูหมอเหมือนกันนึกออกปะ
อือฮึ
เราก็ตอบไม่ได้อ่ะมันเป็นเป็นโหราศาสตร์มันคู่บ้านคู่เมืองกับประเทศเราป่ะพี่กวง
อืม จริง
ใช่ป่ะแต่เราอ่านหนังสือมาเวลาที่เราอ่านหนังสือแบบสายที่แบบเป็นของอินเดียเงี้ย
อือฮึ
เขาจะออกรบเขายังต้องมี
ฤกษ์งามยามดี
มีอะไรของเขามีฤกษ์ของเขาอ่ะมันก็มีมีธงชักธง
อืม ใช่ ใช่
และอะไรนู่นนี่นั่นมันมันก็บอกยากมันก็บอกไม่ได้อ่ะจริงๆฝั่งจีนเองอ่ะเขาก็เชื่อตำราของเขาว่าต้องดู
จริง อา ใช่
โด
ดูสิการเคลื่อนที่ของดวงดาวดวงจันทร์อะไรก็ว่าไป
มันมันก็คือดวงดาวมันก็สถิติความเชื่ออีกแบบนึงอ่ะ
ใช่
แต่เพียงแต่ว่าในทุกอันอ่ะมันมีด้านบวกมันมีด้านลบมันมีทั้งอยู่ในมือคนที่ดี
อืม อืม
หรือคนไม่ดี
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
มันก็สุดท้ายเขาถึงบอกว่าให้เราหมั่นทำความดีเป็นปกติ
ใช่
แล้วก็งดทำความชั่ว
อืม
เพราะทำชั่วทำไม่ดีมันก็ไหลลงที่ชั่ว
อืม
มันยากจะไหลไปเลยที่ชอบแต่ถ้าชอบชั่วมันก็จะไหลลงชั่ว
อืม
รวมกองอยู่ตรงนั้นถูกไหมฮะแต่เราไม่รู้หรอกว่าการไหลวันนั้นน่ะมันจะไปอยู่วันไหนบางทีเราชอบสงสัยกันว่าทำดีได้ดีจริงเหรอเห็นคนทำชั่วได้ดีจังเลย มันต้องมีวันที่มันไม่ดีอะคุณผู้ฟังแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันทำดีอะไรมาบ้างมันถึงได้ดีอยู่
อืม
แต่วันที่ทำชั่วเวลามันออกผลเราก็เห็นอยู่นะ
ใช่ครับ
หลายคนที่เราเห็นน่ะ
อืม
แล้วเราเดาไม่ได้หรอกเราเห็นในหน้าฟีดหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันดูมีความสุขแต่บางครั้งการที่ถ่ายรูปอัพรูปมาบางทีมันก็เป็นความสุขกระจิ้วหนึ่ง
ใช่
หรือเปล่า
อืม
แต่ที่เหลือเขาไม่อยากโชว์ทุกข์ไงแต่มันก็มีคำที่เราพูดเมื่อกี้ไงโศกาสาไถ
อา ใช่ อา
อาจจะทุกข์นิดเดียวแต่
จะเล่นใหญ่เสียอืม
เล่นให้ใหญ่ซะก็ได้ก็มี
ๆ อืม
สุดท้ายมันก็เป็นชีวิตโซเชียล
ใช่
เราไปเอาอะไรทั้งหมดไม่ได้หรอกคุณผู้ฟังเราไม่สามารถรู้จักใครได้จริงๆขนาดตัวเราตื่นมาวันนี้เรายังคิดแบบนี้อีกวันหนึ่งบางทีเรายังคิดไม่เหมือนกันเลย
อืม ใช่
ดีขึ้นบ้างแย่ลงบ้างสลับกันไปขึ้นอยู่กับสติของเราป่ะพี่กวง
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเรื่องที่แบบดูแล้วมันหม่นหมองก็พักก่อนถ้าไปดูชีวิตคนอื่นที่มันดีแล้วเราก็เศร้าก็หยุดดูชีวิตเขาไปหาดูคอนเทนต์ที่มันเจริญหูเจริญตาป่ะ
ถูกครับ
ไปดูฝรั่งมาดูหมูเด้งดีกว่า
อื้อฮือ
ดูล่าสุดบินมาสิบแปดชั่วโมงกว่ามาจากนิวยอร์กนิวยอร์กอ่ะมาดูอะไรมาดูหมูเด้ง
หมูเด้งโดยเฉพาะ
และเห็นคลิปนาง <coughs> นางซื้อเอ่อชุดนอน
ใช่
นางซื้อแบบแฟนพันธุ์แท้จริง
อือซื้อเสื้อยืด ซื้อชุดนอน
นางดูมีความสุขกับการถ่ายกับการใช้ชีวิตที่มาดูหมูเด้งอ่ะ
ใช่ครับ
เห็นพี่กวงบอกเขาจะไปไหนต่อ
ไปออสเตรเลีย ไปดูน้องเพนกวิน
อ่ะได้เราเวียนกันไป
ใช่
เวียนกันไปดูใครอยากดูใครอยากดูอะไรไปแต่ไปต่อแถวอย่าไปตะโกนโหวกเวกแล้วก็ลัดคิวอ่ะไปที่ไหนก็ทำตามกฎของที่นั่น
ถูกต้อง
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครกฎของแต่ละที่เขาก็มีเราเอากฎบ้านเราไปใช้กับเขาไม่ได้
ใช่ครับ
และเขาก็จะเอากฎเขามาใช้กับเราไปได้
ใช่ครับ
เราต้องใช้กฎของที่ที่เรายืนอยู่ถูกไหมคะ
ถูกถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าคนรักสัตว์ก็มีความสุขป่ะ
ใช่ครับ
ไปดูอย่างนี้มันก็มีความสุขดี
อืม
เพราะนี่กำลังตามข่าวอีกข่าวนึงกลัวจะใจไม่ดีเหมือนกันอ่ะกลัวจะใจตกอยู่เพราะเห็นข่าวเชียงใหม่ค่ะบอกว่าเขากำลังมีภาพของช่องวันอ่ะนะคะเขาบอกว่าเร่งมือก่ออิฐบล็อกป้องกันน้ำท่วมคืนนี้หลังน้ำปิงเพิ่มระดับอย่างรวดเร็วโดยในเวลาบ่ายสามเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ที่
ครับ อือฮึ ใช่แล้วครับ อือฮึ สี่เมตรยี่สิบ
สี่เมตร ชลประทานบอกว่าจะแตะสี่ยี่สิบค่ะตอนนั้นอยู่สี่ที่ศูนย์เจ็ด
ใช่ อือ
จะแตะตอนเนี่ยบ่ายสามเนี่ยสี่ยี่สิบใช่ไหมตอนตอนไม่รู้เป็นยังไงเขาบอกว่าจะสูงสุดที่สี่เก้าห้า
ใช่ครับใช่ครับ ตอนตี หนึ่ง ตีสองอืม
ตีสอง ก็ต้องเฝ้าระวังแหละเนี่ยตอนนี้ชาวบ้านก่อแล้ว
ถูก ก็เตือนให้ยกของขึ้นที่สูงเหมือนเดิม
ค่ะ
อืม
เอาจริงๆก็เป็นห่วงสภาพจิตใจนะสภาพบ้านก็ห่วง
ใช่ครับ ใช่ ๆแต่จิตใจมัน
สภาพจิตใจก็ห่วงเพราะว่ามันมันแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันสบายใจได้ไม่นานอ่ะ
ใช่ครับ
นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกที่ค่ะคุณผู้ฟังและตอนนี้ถ้าได้รับเบอร์แปลกๆคุณผู้ฟังก็เขาเขามีกันนะอย่ารับนะ
อือฮึ
เบอร์แปลกเนี่ยอย่ารับอย่ารับ
อืม อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
อันตรายเพราะว่าในยุคนี้เรากลัวมิจจี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่า
อืม ใช่
คุณสนใจที่จะซื้อประกันสิ่งหนึ่งเลย Hey Goody เขามีให้คุณคือ Hey Goody เป็นโบรกเกอร์ประกันออนไลน์ที่เข้าใจคุณที่สุด เพราะไม่โทรขายให้ซื้อประกันที่เว็บ hey goody dot com ด้วยตัวเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดยุครับสายประกันโทรขาย เพราะฉะนั้นตัดไปได้เลยมีสายที่โทรเข้า ถูกป่ะพี่กวงบางคนจะคิดว่าอันนี้
ถูกต้องครับ
Hey Goody ไม่เคยโทรนะคะ คุณผู้ฟังเอาให้เคลียร์นะ
อืม
ถูกไหมพี่กวง
ถูกต้อง
Hey Goody จะไม่โทรนะคะ เพราะ Hey Goody โบรกเกอร์ประกันที่มีประกันให้คุณเลือกซื้อและเปรียบเทียบแผนได้จาก สิบห้า บริษัทชั้นนำ เลือกแผนที่ชอบเทียบเบี้ยประกันที่ใช่ ราคาดีโปรปังและซื้อเองได้นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครอบคลุมประกันหลากหลาย ทั้งประกันรถยนต์ รถ อี วี ประกันเดินทาง ประกันภัยบ้าน ประกันมะเร็งโรคร้ายแรง มีเยอะมาก โปรพิเศษเฉพาะช่วงเดือนนี้ ใครกำลังมองหาประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งอยู่ใส่โค้ดนะคะ D I S C หนึ่ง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  D I S S สิงคโปร์นะคะ แล้วก็ C C Cat นะ ใช่ไหม
ครับ
C แคนาดาเนี่ยนะคะ หนึ่ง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  ลด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด หก เดือน โปรนี้เฉพาะลูกค้าใหม่ค่ะ รีบเลยวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้น ใครที่ไม่อยากรับสายกวนใจจากประกันนะคะ เข้าเว็บนะคะคุณผู้ฟัง hey goody dot com โบรกเกอร์ประกันออนไลน์ที่เข้าใจไม่โทรขายไปดูค่าเบี้ยซื้อเองได้ง่ายๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัดปัญหาเรื่องมิจี้ไหมพี่กวง
แน่นอน
ชัดเจน สบาย
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น ออสเทค อาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love มันฝรั่งแท้ทอดกรอบ เล ที่หนึ่งในใจ เท่านั้นเล และเริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus
มาเป็นคู่บีขวัญเจอกันวันอังคารกับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำ น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตาพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบจบในขวดเดียว ออสเทคอัลทราอาหารเปียกซองทูน่าเนื้อขาวคุณภาพเกรดคนรับประทาน เนื้อนุ่มหอมโดนใจเหมียวนึกถึงออสเทคเลจะกินขนมทีไรต้องเลเท่านั้น เพราะเป็นมันฝรั่งแท้กรอบอร่อย เต็มรสชาติที่หนึ่งในใจเท่านั้นเลอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ <laughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอค่ะ
อังคารคลุมโปง X